อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการลงนะครับผมในส่วนของดันรูหนอนนะครับซึ่งแปลไทยออกมาแล้วเขาเขียนว่ารูหนอนจริงๆนะครับผมซึ่งหลายคนก็ติดที่ชั้นแปดนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า กระบวนการการเล่นมันเนี่ยทำยังไงมันต้องเก็บ buff ยังไงอะไรนะครับซึ่งผมเองตอนแรกก็ติดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมเอาแต่ลงลงลงแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยก็จะมาแชร์วิธีการเล่นหรือเทคนิคการเล่นแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมต้อง RICHMAN SHOP เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนเนี่ยกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เปิดใน live stream นะเออเปิดโลกฟรีนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ได้ไอ้เจ้านี่สามดาวมาอีกตัว นะครับ ก็ สวยงามอลังการงานสร้างตาสีฟ้าอีกต่างหากเฮ้ ไป เข้าเรื่องกันดีกว่า นี่ครับรูหนอน นะครับผมนี่ซึ่งลงในเจ้าส่วนของดันนี้เนี่ยนะครับเราก็กดของรางวัลดูได้นะครับแล้วก็มันจะได้เจ้าเม็ดม่วงมาด้วยแล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกว่าเม็ดม่วงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับทีนี้นะครับวิธีการลงเนี่ยนะครับดันเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆครับระดับมันก็จะมีตั้งแต่ง่ายปกติยากขึ้นไปตอนนี้ผมก็ลงไปถึงยากนู่นแล้วนะครับแต่ว่าผมจริงๆลงต่อได้นะแต่ผมยังขี้เกียจลงอยู่เดี๋ยวค่อยลงนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับผมอ่ะเรามาดูอันที่หนึ่ง ไปครับ นี่ครับ ตอนที่ผมลงปกตินะครับผมแล้วก็ผมอัดชั้นที่เจ็ดมาแล้วกันเพื่อที่ให้รู้ก่อนว่าก่อนที่จะถึงชั้นบอสเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรยังไงใดๆนะครับจริงๆแล้วเวลาลงรูหนอนนะครับผมแนะนำว่าแนะนำนะคุณควรจะต้องเลี้ยงเลือดของคุณเนี่ยเอาไว้ให้มันเต็มเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ย ตรงช่วงระหว่างตรงนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรีบไปนะครับเหมือนเวลาคุณลง เอ่อดันที่เป็นปาร์ตี้อ่ะนะครับผมอีกอันหนึ่งอ่ะนะครับที่ว่าให้มาวิ่งเก็บ buff ก่อนนะครับเนี่ยเราทำเหมือนกันเลยนะครับเราพยายามเดินเก็บ buff ให้หมดแล้วก็พยายามฆ่ามอนนะครับมอนตัวใหญ่เนี่ยมันจะมี buff นะครับผมอย่างไอ้สองตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวพอเราฆ่ามันตายเนี่ยมันจะมี buff ตกลงมานะครับแล้วถามว่าว่าเราจะเลือก buff เนี่ยเลือกยังไงครับแนะนำว่าให้เลือกนะครับอันดับแรกคุณต้องเอาพวก critical มาก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือ ป้องกันนะครับบอสเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมโดนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวสายฟ้านะครับแต่ว่าบอสมันจะมีสองตัวนะครับ ทุกๆสี่ชั้นมันจะมีบอสนะครับผมเออทุกๆสี่ชั้นมันจะมีบอสอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผม stop ให้ดูก่อนเห็นไหมครับ buff อ่ะเห็นข้างล่างว่าของผมอ่ะนั่นผมอ่ะก็กด buff มาเรื่อยๆผมก็ทยอยกดมาค่อยๆกดมาทีละอ่าจะบอกยังไงเดียผมพยายามค้าค้ากันไปนะครับผมพยายามค้าค้ากันไปกันน้ำแข็งกันสายฟ้านะครับผมแล้วก็ตีมอนเลือดเยอะติดคินะครับผมหรือว่าเพิ่ม เอ ที เค หนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมครับเพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับผมและ damage ที่ทำนะครับก็เกิดถ้าถ้าเกิดว่าอ่ะขอบคุณด้วยนะครับ Subscribe ลืมปิดนะครับผม ในส่วนของอันล่างสุดเนี่ยคุณตีแรงขึ้นก็จริงเนี่ยคุณโดนแรงขึ้นด้วยแนะนำเอาจริงๆก็ ถ้า buff ยังไม่เต็มหมดแล้วอ่ะนะครับไม่ต้องไปเลือกมันก็ได้นะครับให้เอา พยายามเน้นติดคีเอาไว้ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวตัวเองเนี่ยบางอ่ะก็แนะนำว่าให้เอาเกี่ยวกับพวกการเพิ่มเลือดฟื้น เอช พี นะครับผมมันก็จะดีมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย ฟื้นฟู เอช พี ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าบอสตัวสุดท้ายผมบอกเลยว่ามันฉะแรงจริงนะครับแม้แต่ผมเองเนี่ยยังเกือบไม่ผ่าน นะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าแม้แต่ผมเองยังเกือบไม่ผ่านนะครับแต่ว่าผมก็ผ่านนั่นแหละนะครับจริงๆอ่ะด้วยความที่ผมเนี่ยเล่นเป็นสายสมดุลด้วยแหละนะครับผมดังนั้น มันก็เลยแบบ ทำ damage ได้ไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่นะครับแต่กระบวนการการเล่นเนี่ยผมก็เต็มที่แล้วแหละนะครับโอเคนะครับในส่วนของ ชั้นเจ็ดเนี่ยนะครับหรือว่าหนึ่ง สองนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็ ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับมันจะเป็นการลงเก็บ buff นะครับส่วนชั้นสี่กับชั้นแปดคุณจะเจอบอสนะครับเดี๋ยวผมจะมีตอนที่สู้กับบอสให้คุณดูด้วยนะครับลูกนาฬิกาเนี่ยก็คือเพิ่มเวลานะดังนั้นเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องรีบฆ่ามัน นะครับ ดังนั้นคุณยังไม่จำเป็นต้องรีบฆ่ามันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคุณก็แค่วิ่งแล้วก็พยายามหา buff ไปเรื่อยๆหา buff ไปเยอะๆถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วโอเค คุณก็ค่อย ฆ่าหรือว่าเขี่ยมันทิ้งหมดเลย ก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็รีบเหมือนกันครับเออผมแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยแม่งเอาแต่รีบรีบรีบลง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 นะครับโอเคทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เก็บ buff เรื่อง buff นะครับคุณก็ต้องเลือกเอาเพราะว่าบางคนเนี่ยผมไม่รู้บางคนอาจจะเล่นเป็นสายแท้ง บางคนอาจจะเล่นเป็น damage จ๋าเลยคุณก็อาจจะหาอะไรที่มันแบบว่าถึกๆรีเลือดฟื้นฟู เอ่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะได้ buff random มาเป็นอะไรบ้างคุณก็เลือกเอานะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมอัด damage หมดเลยเพราะว่า ผมอะไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกในส่วนของพรประทานที่มันเป็นแบบ เอ ที เค หรือว่าสายโจมตีไง เออดังนั้นเนี่ยผมก็เลยพยายามเลือก damage ให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมลงชั้นแปดสู้กับบอสแล้วกันนะครับ ไปครับ นี่ เพลงก็เพราะซะเหลือเกิน ไปครับ นี่นะครับ เห็นว่ามีเวลาให้คุณตีแค่สามนาทีนะ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณแทบจะพลาดไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณพลาด combo เนี่ย คุณอาจจะ คุณอาจจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านตรงเวลานี่แหละ นะครับผม ผมจำเป็นต้องใช้สายฟ้ายิงเลี้ยงนะครับ แล้วก็กระตุกตัวมันเอาไว้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันโดนสายฟ้าช็อตเนี่ย มันจะช็อตครับ มันจะแบบกึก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 อ่ะ เออ มันก็ใช้เบรกตัวมันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะใช้เบรกตัวมันได้หน่อยนะครับผม ดังนั้น ผมก็เลยใช้สายฟ้าตรึงไว้ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันเรียกเกาะออกมาเนี่ย ผมก็จะใช้ full damage ของผมนะครับ ก็จะเปิดด้วยคิงก่อนนะครับ ผมใช้เคียวนะครับ พอเคียวเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะควงต่อด้วยดาบน้ำแข็งครับ ในจังหวะที่มันกำลังจะสวนกลับเราปึ้งนะครับ แทงลงไปนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตีตีตี แล้วก็หมุนอีกครับผม หมุนอมตะไปครับ ตึ้ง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  แล้วเราก็ต้องกลับไป stance ปืนนะครับผม เพราะว่าปืนเนี่ย ผมใส่ชิปที่ทำให้มันชาร์จเร็วขึ้นด้วย ดังนั้นมันจะเก็บชาร์จเร็วนะครับผม โอเคนะครับตีแล้วก็ตึงนะครับ พยายามหลบให้มันติดโดมนะครับ โดม slow อ่ะ พยายามฝึกหลบครับ เออ พยายามฝึกหลบให้มันติด slow แต่ว่าตัวเนเมซิสเนี่ย เวลาคุณกด shift ถอยหลังแล้วยิงเนี่ยนะครับ มันจะเป็น slow motion อัตโนมัตินะ ดังนั้นใครที่มีเนเมซิสเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นตัวครอบจักรวาลนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นคอสายฟ้าอย่างเดียว มันเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีนะครับ คุณควรจะมี ด้วยความ skill ของเขาเนี่ยมันโอเคครับก็เหลือเกิน โอเค พอเรียกเกาะปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ตัดด้วยคิงครับ แล้วก็ combo ที่คิงอีกชุดหนึ่งนะครับ ตึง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 บนอากาศนะครับ air combo กระแทกมันแล้วก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ สวนปึ้งเข้าไปครับผม อ่า แล้วก็ใช้นะครับเมอร์ริวนะครับ ลงมาหวดครับผมหวดหวดนะครับ แล้วก็ชาร์จหลบไปทีหนึ่งเห็นไหมครับ ติดโดม slow ครับ พอติดโดม slow เนี่ยเราก็จัดเลยครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับ เหมือนเดิมครับ ดังนั้นการเล่นของผมเนี่ยมันเป็นสายสมดุลดังนั้นเนี่ยผมจำเป็นต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจังหวะที่มันเรียกเกาะออกมาเนี่ย ผมเบรกเกาะมันไม่ทันเนี่ย ผมอาจตายได้นะครับผม ไปครับ slow ไว้ครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาแม่งค่อนข้างเฉียดฉิวเลย แล้วบางทีถ้าเกิดว่าผมเผลอไปโดน combo มันสักอันนึงเนี่ย ผมก็ คือมันจะเสียเวลาไปเยอะเลยนะครับผม ไปนะครับอันนี้ผมพยายามตัดสวนไปเนี่ยผมตอนเนี่ยโดนตอนที่มันชักดาบเมื่อกี้เนี่ยผมเลยทำให้แบบว่าผมเกือบไม่ทันเลยพลาด combo ไปเลยเห็นปะ เนี่ยอันนี้ผมเลยต้องตัดด้วยเมอร์ริวนะครับเลยต้องเอาเมอร์ริวออกมาตัดมันก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นน่ะผมโดนยาวแน่นะครับจังหวะช็อตเมื่อกี้นะครับผมก็เลยต้องตัดสินใจแล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่ว่ามันเรียกเกาะพอดีนะครับผม แล้วเราก็ต้องกลับมาอันเดิมครับเพื่อ recharge ตามปกติแล้วก็เดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะครับผมผมจำเป็นต้องดึงเมอร์ริวออกมาอีกครั้งหนึ่งครับปึ้งแล้วก็รีบฆ่ามันครับให้เรียบร้อยพอดีนะครับผมก็บอกเลยตรงๆว่าเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็เต็มที่แล้วนะครับอย่างที่ลองลงดูนะครับผมก็สำหรับใครที่เก่งแล้วเทพแล้วหรือว่าโหดแล้วตัวละครท่านเทพแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับคลิปนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำมาให้ดูสำหรับคนที่แบบว่าเออ เขาลงไม่ผ่านเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆครับเออแล้วก็คุณคิดดูแล้วกันขนาดว่า เรื่องการบอกปาร์ตี้บอสย้ายบอสเนี่ยแต่ละคนยังไม่รู้เรื่องเลย ชวนคนไปตีบอสแต่ไม่ออกปาร์ตี้สองไม่รับปาร์ตี้ รับปาร์ตี้ซะเต็มแต่เสือกประกาศเรียกให้คนไปตีบอส มันคนเข้าไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะมานั่งย้ายแบบครึ่งชั่วโมงดังนั้นคุณยังต้องมีปาร์ตี้รองรับหรือไม่คุณก็ออกตี้รอนะครับแล้วเขาก็จะชวนตี้คุณมาโอนหัวแล้ว warp ไปส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเรื่องตีบอสเนี่ย เพราะว่าผมเองก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วด้วยยังไงก็ ลองดูดูกันหน่อยแล้วกันไม่ต้องดูของผมก็ได้ของคนอื่นก็เยอะแยะนะครับก็ตามนั้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าจะกาชาไม่เกลือนะครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวฟ้าวเนี่ยยังไงก็ฝาก RICHMAN SHOP ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้อง RICHMAN SHOP เท่านั้นนะครับบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ